สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Supattra Yoottawarachai Channel นะคะ วันนี้เห็นดิฉันตอนช่วงสายๆแล้วเห็นดิฉันอีกทีตอนเย็นๆนะคะ ตอน1 ทุ่มค่ะ ก็ ดิฉันไม่ไปไหนเลยค่ะ หยุดยาวนี้นะคะ เปิดทำงานวันที่ 29 นะคะ รัฐวิสาหกิจหยุดยาวค่ะ เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธนะคะ ก็ คุณพ่อก็ซื้อ ผลไม้นะคะ ท่านทำอาหารเอาไว้แล้วนะคะ อาหารเป็นแกงปลีค่ะ แกงปลีแล้วผัดผักกระเฉดนะคะ ที่ใส่เนื้อดิฉันก็เขี่ยนะคะค่ะ แล้วก็เตรียมกล้วยหอมไว้นะคะ กล้วยหอมกล้วยไข่ค่ะ ส่วนขนมเวเฟอร์อะไรต่างๆดิฉันเตรียมไว้แล้วนะคะ ที่จะเอาไว้ทานมังสวิรัตินะคะ แล้วก็ที่ท่านซื้อเนื้อปลานะคะ ปลาดุกย่าง อะไรพวกนี้ค่ะ ดิฉันก็เอาโยนทิ้งไปแล้วเพราะท่านกลับบ้านแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้ ท่านให้เตรียมค่ะ ก็ไปซื้อกันเตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะ ฟ้าทลายโจรนะคะ ต้องสั่งซื้อเลยค่ะ ขาดตลาดสั่งซื้อนะคะ มีสารที่สารออกฤทธิ์ ปกติ ของอภัยภูเบศรนี่จะทาน 3 เม็ด ค่ะ แต่อันนี้ทานเม็ดเดียว คือมันมีบรรจุแค่ 21 แคปซูลอะทานวันละ1แคปซูลค่ะ ก็ 8 ขวด 1,590 ก็แบ่งคนละ 4 ขวดกับคุณพ่อนะคะ อันนี้คือฟ้าทลายโจรเพื่อเพราะว่าไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะ ไม่ได้ฉีดวัคซีน ก็ใช้วิธีป้องกันก็คือสวมแมสนะคะ แล้วก็มีสเปรย์แอลกอฮอล์ไว้นะคะ 75% เนี่ยค่ะ ค่ะ พกใส่ไว้เลย เอาไว้ล้างมือบ่อยๆนะคะ ก่อนที่จะหยิบจับอาหารเข้าปากหรือสัมผัสตามจมูกปากใบหน้านะคะ ต้องกันไว้ แล้วก็ วิตามินซีค่ะ ซื้อขวดใหญ่แถมขวดเล็กอะ ค่ะ วิตามินซีนะคะ ค่ะ ซื้อไว้ ขิงเพราะดิฉันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องลมในท้องขิงค่ะ กระชายนี่ไม่มีขาดตลาดนะคะ แล้วก็ แมสอาจจะได้สวม2ชั้นนะคะ ถ้าสถานการณ์ยังขึ้น 14,000 15,000 ตอนนี้ยัง 14,000 ยังไม่ 15,000 เนาะ แต่แนวโน้มมีนะ ถ้ายังแบบว่าตรวจพบเรื่อยๆ อาจจะถึง 20,000 นะคะ วันละ ซื้อไว้เป็นแพ็คเลยค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ อันนี้สีดำคราวแรกเป็นสีเขียว ดิฉันอาจจะได้ใส่2ชั้นค่ะ พร้อมกับ ผ้านะคะ เมื่ออยู่ในที่ แออัดชุมชนเยอะ แต่ต้องใช้อย่างนี้ค่ะ เพราะวัคซีนก็ เริ่มจะไม่มีแล้วใช่ไหมคะค่ะแต่จริงๆแล้วดิฉันก็ไม่ได้ประหวั่นพรั่นพรึงขนาดนั้นนะคะ เพราะว่า ดิฉันก็มีพลังแห่งความดีเชื่อมั่นนะคะ ในองค์จิตจักรวาล พระบิดาแห่งจิตวิญญาณผู้เป็นเจ้าเหนือสรรพสิ่งทั้งปวง และท่านเทพเจ้าอัคคีฟินิกซ์เบิร์ดนะคะ เหรียญตรงนี้ค่ะ ได้มาจากการบูชาที่ท่านอนุตตรธรรมจารย์ปริญญาตสกุลนะคะ แห่งชมรมจิตจักรวาล สถานธรรมจิตจักรวาลนะคะ ท่านปลุกเสกตอนนั้นนี่คือ เอาไว้ป้องกันโรคโควิด -19 โดยเฉพาะนะคะ เพราะว่าไม่มีอะไรที่พระผู้เป็นเจ้านะคะ องค์จิตจักรวาลพระบิดาแห่งจิตวิญญาณไม่ทราบว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วก็ทราบได้ว่าเชื้อไวรัสนี้มาจากฝีมือของผู้ใดนะคะฝีมือของผู้ใด คลิปแล้วดิฉันค้างไว้ ฝีมือเป็น มอดนะคะ <laughs> มอดเผ่าพันธุ์มอดนะคะ ร่วมมือกับมนุษย์จำพวกหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรกลุ่มหนึ่งนะคะที่ อยากรวยทางลัดอะไรพวกนี้นะคะค่ะ ก็เลยตัดต่อพันธุกรรมออกมานะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ ทั้งที่ดาวเคราะห์โลกในห้องแลบและในยานบินนะคะนะเป็นแบบนี้ค่ะอาจารย์ก็เปิดเผยได้เท่านี้นะคะ แต่วันนี้ สามทุ่มครึ่ง นะคะ เข้าไปที่ Facebook วิสุทธิปัญญา เข้าไปที่ www.jitjakrawal.com นะคะ เว็บไซต์ค่ะ www.jitjakrawal.com และ YouTube ช่องจิตจักรวาลนะคะ ก็จะพบพระโอวาทสื่อสดๆวันนี้ค่ะ จากองค์จิตจักรวาลพระบิดาแห่งจิตวิญญาณพระพุทธเจ้าเหนือสรรพสิ่งทั้งปวงนะคะ เรื่องเกี่ยวกับโควิด -19 เลยค่ะ ทั้งเรื่องทั้งสื่อมานะคะ ไม่ใช่ละเมงละครนะคะค่ะ พระผู้เป็นเจ้าสื่อมานะคะ การเตรียมตัว เกี่ยวกับโควิด -19 เนี่ยค่ะค่ะ ประมาณ 4-5 ชั่วโมงเลยนะคะ ถ้าท่านสนใจนะคะ ค่ะไม่เคยมีค่ะ ไม่เคยมีสื่อพระโอวาทครั้งไหนที่จะเป็นเรื่องโควิด -19 เท่านั้นนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นอนุตตรธรรมที่เป็นพระโอวาทเขาเรียกว่าอะไรเป็นธรรมะค่ะค่ะ เป็นธรรมะ อย่างดิฉันเรียนเรื่องขันธ์ห้า การหมุนธรรมจักรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นต้นนะคะ ดิฉันก็ลืมค่ะ แต่ว่าฟังทุกครั้งและฟังย้อนหลังด้วยนะคะ ค่ะ ก็เลยอยากจะเชิญชวนนะคะ เพราะว่าเป็นโอกาสดีแล้วที่จะได้รับฟัง สื่อ พระโอวาทจากพระผู้เป็นเจ้า พระบิดาแห่งจิตวิญญาณ พระผู้เป็นเจ้าเหนือสรรพสิ่งทั้งปวง ที่ ท่านอนุตตรธรรมอาจารย์ปริยตันสกุลท่านถวายพระนามว่าองค์จิตจักรวาลนะคะ ท่านสื่อมายังบุตรมนุษย์โลกนะคะค่ะ ควรจะรับฟังกันทุกท่านนะคะค่ะ ก็วันนี้ดิฉันแนะนำเท่านี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวดิฉันก็ต้องรีบไปอาบน้ำนะคะ แล้วก็ เปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อย แล้วก็ทานข้าวต้มนะคะ กับผัดผักกระเฉดค่ะ แล้วก็จะได้เฝ้ารับฟังพระโอวาทตอน สามทุ่มครึ่ง นะคะค่ะ ก็ มีเรื่องเล่าให้ฟังเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ